สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล 42482 ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข 2 มาทำงานข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับ หลัก 10 ล่างได้แก่เลข 8 บวกด้วยเลข 2 ตามสูตรนะคะ 8 บวก 2 ได้ 10 ค่ะ เราจะเอาเลข 0 ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 จากนั้นนับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 1 ค่ะ เอาละค่ะ 0 กับ 1 เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่ 2 นะคะ 2 ชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ